กฎการทำงานในร้านอาหารกลางป่า 1. เตรียมใจหากมีเรื่องไม่คาดคิด 2. เก็บข้อมูลให้มากที่สุด 3. ขอความช่วยเหลือได้ แต่บางครั้งคุณต้องตัดสินใจเอง เพราะค่าจ้างสูงเกินห้ามใจ ชิราฮามะกับเพื่อนจึงได้ตัดสินใจมาทำงานพาร์ทไทม์ที่ร้านอาหารกลางป่าแห่งนี้ กลางวันบรรยากาศปกติดี ทุกอย่างดูเหมือนร้านอาหารธรรมดาธรรมดา แต่พอตกดึกเรื่องแปลกๆ ก็เริ่มเกิดขึ้น คืนแรก ชิราฮามะสะดุ้งตื่นกลางดึก ได้ยินเสียงเพื่อนพูดวนซ้ำๆว่าเหม็นเหม็น แล้วก็เดินออกจากห้องไปเหมือนคนละเมอ เธอจึงตัดสินใจเดินตามไป แล้วสังเกตเห็นเงาเด็กตัวเล็กๆ ตามเพื่อนอยู่ แล้วก็บังเอิญไปเจอ owner ที่กำลังคุยกับใครสักคนในความมืดอยู่ เช้าวันถัดมา เธอรวบรวมความกล้าถาม owner ว่าเมื่อคืนคุยกับใครอยู่หรอ เขาตอบด้วยเสียงเรียบๆว่าคุยกับภรรยาของผมน่ะ และเขาก็บอกว่าเธอป่วยเป็นโรคที่ทำให้ต้องใช้แรงเยอะเวลาคุยกับคน ฟังแล้วชิราฮามะก็ไม่กล้าซักต่อ แต่หลังจากนั้นทุกคืน เธอมักถูกปลุกด้วยเสียงของใครบางคน จนมาถึงคืนหนึ่งที่เพื่อนของเธอมาปลุกและบอกให้ไปเจอกันที่ห้องพัก ระหว่างทางเธอก็เหลือบไปเห็นประตูห้องของภรรยา owner แง้มอยู่ด้วยความอยากรู้อยากเห็น เธอจึงย่องเข้าไปข้างใน ก็พบเข้ากับโครงกระดูกมนุษย์ที่กำลังนั่งนิ่งอยู่ในความมืด นี่คือมังงะแนว horror mystery ที่สองสาวนี้จะต้องคอยหางานสีเทาทำอยู่ตลอด เพราะว่าเงินมันดี แต่ก็ต้องแลกเปลี่ยนกับการเจอสิ่งแปลกๆ และจะเจอทุกครั้งที่ทำงาน และมังงะเรื่องนี้มีชื่อว่างานพาร์ทไทม์สีเทาห้ามหลบหนี